สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้หมอกลงหนาอีกวันนะคะ อาทิตย์นี้แบบลงหมอกลงหนาทุกวันเลยนะคะ ก็พาเด็กๆมาเดินออกกำลังกายนะคะ ถ้าไม่พาออกก็ไม่ยอม โวยวายกันนะคะ ดูค่ะ โอ้ ทะเลหมอกนี่สวยงามมากๆเลยนะคะ อากาศเย็นนะคะ วันนี้ 14 องศานะคะ เสื้อนี่แบบไม่ต้องห่วง 4 ชั้นไปเลยนะคะ แฟนถามนะคะว่าจะกลับอังกฤษไหม ขนาด 14 องศาเรายังแบบว่าหนาวสะบั้นนะคะ ถ้าอังกฤษนี่แบบว่า ติดลบนี่ก็ไม่ไหวนะคะ แล้วก็มีฝนตกแบบน่าเบื่อมากๆนะคะ 2-3 ปีแรกนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ไปอังกฤษใหม่ๆ แบบชอบมากๆเลย หลังจากอยู่ไปเกือบ10 ปีนะคะ ก็รู้สึกเบื่อนะคะ เพราะว่าฝนตกไม่รู้จะออกไปไหน ไปก็ไปช้อปปิ้งไปซื้อนั่นซื้อนี่ เปลืองตังค์นะคะ ทำงานเสร็จก็กลับบ้านนะคะ เพราะถ้าไปเดินนี่แบบว่าไม่รู้จะไปเดินที่ไหนไปซื้อของก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแบบความน่าเบื่อ ทำงานกลับบ้าน กว่าจะได้มีกิจกรรมทำ outdoor ทำนี่ก็แบบว่าโอ้โหมันค่อนข้างที่จะแบบว่าชีวิต outdoor ชีวิตข้างนอกนี่ไม่ค่อยโอเคนะคะ ถ้าใครที่อยู่เมืองนอกอะไรจะรู้ บางทีเราก็ไปเดินป่าเดินอะไรนะคะ ว่าช่วงวันหยุดทำงาน แต่ว่ามันก็กว่าจะไปบางทียิ่งแดดดีๆนี่คนจะเยอะนะคะ ไปเดิน ถ้าอยู่บ้านเรานี่แบบว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เบื่อก็มาเดินกลางทุ่งนาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแบบไปวุ่นวายกับใครนะคะ เราก็เดินชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเราไปเนี่ยค่ะ คุณภาพชีวิตมันต่างกันนะคะ ถึงว่าเราจะมีรายได้เยอะนะคะ ชั่วโมงนึงก็400-500แต่รายจ่ายก็เยอะนะคะ แล้วลองไปดูทีนี้มัน และอีกอย่างถ้าเรากลับมาบ้านเรายัง กิจกรรม outdoor เหมือนเราทำโคกหนองนาเราก็จะมีกิจกรรมทำนะคะ ปลูกนั่นปลูกนี่แล้วก็ มันก็ต่อยอดได้เรื่อยๆนะคะ คือเราไปหาประสบการณ์มาเป็นหลายสิบปีนะคะ 23-24 ปีที่เรียนจบแล้วก็ไปทำงานข้างนอก เราก็ เนี่ยค่ะ ได้ประสบการณ์มานะคะ แต่ให้เราไปอีกเราก็คงแบบว่าต้องคิดหนักนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลังมีความสุขกับการ ทำโคกหนองนาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่า ข้างนอก ชีวิตเป็นยังไงนะคะ ชีวิตเมืองนอกแล้วก็ชีวิตในเมือง ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ มันก็ไม่เหมือนบ้านเราเหมือนท่านผู้ใหญ่บอกเมื่อก่อนนะคะ เราไม่เชื่อ เราต้องไปรู้ไปเห็นมานะคะ ไม่งั้นแบบ เราจะไม่เชื่อในสิ่งที่ คนบอก มันก็แล้วแต่มุมมองความชอบนะคะ เราไป หาประสบการณ์มาเราก็เข้าใจนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้าน ดูค่ะ เสียงนก ฟังเสียงนกยามเช้าๆนะคะ นี่ค่ะ หมอกแบบหนามากๆเลย นี่ค่ะ ชีวิตที่เมืองนอกเราไม่มีนะคะ ไปเดินกลางทุ่งนาแบบนี้ ถึงจะหนาวนะคะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้หนาวมาก แล้วก็ไม่มีฝนโปรยตลอดเหมือนอยู่แถวอังกฤษนะคะ เราก็มีความสุขนะคะ ตอนนี้ญาติพี่น้องเราก็น้องวัวออกหากินแล้วนะคะ อันนี้6 โมงกว่าๆนะคะ ก็ยังมืดอยู่ พระอาทิตย์จะขึ้น6 โมง 33 นาทีนะคะ นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรา ลามข้างในพี่นาง พาหมามายางมัน จะมันเสียไปใส่บาดนี่บ่พาออกกับห้องไว้ว่าย บัดนี้แล่นมาบัดนี้ผัดเสียผุนแล่นไปหาหนูทางไหนมื้อนี้ ก็เลยย่างก็เลยสิกลับก่อนอันนั้น มันมาออกมาตีปล่อยออกมากับบ่มาต้องย่างมันน้ำมัน บัดนี้มาผัดเสีย เออเดี๋ยวมันก็กลับ มองน้าสุมือแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ดูค่ะ ทะเลหมอกของเรานะคะ เช้านี้ สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ น้องหมาก็หายไปกับสายหมอกนะคะ ไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวก็จะแบบ เดินกลับแล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้ต้องพาน้องแลนโดไปเอ็กซเรย์นะคะ เพราะว่าน้องเขาเจ็บขามาหลายวันแล้ว น่าจะแบบ เส้นพลิกนะคะ Hello darling. Oh, there you go. Have you been, babe? Hmm? Come on then. Nice Bono boy. โอ้โหพระอาทิตย์กำลังส่องแสงมานะคะ ก็ สวยงามมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเดินเสร็จจากนี้นะคะ ก็จะพาน้องโมโน่ขับมอเตอร์ไซค์ไปหาพี่สาวนะคะ พี่สาวโทรมาบอกให้ไปเอากล้วยหอม มากินแล้วก็เอาไปให้คุณยายนะคะ วันนี้วันพระนะคะ คุณยายก็จะไปทำบุญตักบาตร เดี๋ยวก็จะเอากล้วยไปให้คุณยายที่วัดนะคะ โอ้ว้าว ดูค่ะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงมาสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ สวรรค์บ้านนา บ้านเราก็คือบ้านเรานะคะ ความสวยงาม ดูน้องนกกำลังบินออกหากินนะคะ เด็กๆก็มีความสุขนะคะ ได้ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกตามท้องทุ่งนาบ้านเรา พาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็พาน้องโบโน่นะคะ ขับรถมาหาพี่สาว น้องโบโน่นี่จะชอบนั่งข้างหน้ารถมอเตอร์ไซค์มากๆเลยนะคะ พี่สาวก็อยู่ห่างไม่ถึง10นาทีนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่ายางและฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ป่าสาธารณะนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากนี้พี่สาวก็มาทำโคกหนองนานะคะ มาปลูกป่า อยู่แถวๆนี้ นี่ค่ะถึงแล้วนะคะ ฝั่งที่อยู่ซ้ายมือก็จะเป็น ที่ของพี่สาวนะคะ เขาจะปลูกยางนาพวกพยุงมีไม้หลากหลายมากๆเลยนะคะ ก็จะทำโซนป่านะคะตรงนี้ นี่ค่ะบ้านของพี่สาว เด็กๆพอได้ยินก็จะวิ่งมารับนะคะ พี่สาวจะแบบว่าเลี้ยงหมาเยอะมากนะคะ เพราะว่าหมาที่โดนมาทิ้ง พี่สาวก็จะเก็บมาเลี้ยงนะคะ เพิ่งคลอดลูกก็มี9ตัวนะคะ นี่คือน้องโดโด้นะคะ ส่วน พี่น้องอีกอื่นๆก็ไม่รู้ไปเล่นที่ไหนนะคะ พอรับกล้วยเสร็จแล้วก็ขับ ชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ ดูค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น และพี่น้องของเราก็กำลังเอาวัวควายออกไปหากินนะคะ นี่ค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆจะเป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ ยามเช้าก็จะเอาวัวออกไปหากินตามท้องทุ่งนา พอตกเย็นประมาณ5 โมงกว่าๆนะคะ ก็จะพาน้องวัวกลับบ้าน แล้วรถก็จะติดตามถนนหนทางนะคะ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่แบบว่า ง่ายๆสบายๆนะคะ ขากลับนะคะ ก็ให้น้องโบโน่นั่งรถกลับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ น้องโบโน่จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในการนั่งรถ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ 14 องศานะคะ แต่พอขับรถ นี่แบบว่าโอ้โห ลมนี่เย็นมากๆเลยนะคะ อุณหภูมิเหมือนจะประมาณ 10 องศาเลยนะคะ ก็ขับรถชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ช่วงนี้จะเห็นทะเลหมอกบ่อย เพราะว่า อากาศหนาวเย็นนะคะ ความสวยงามในฤดูหนาว ที่ท้องทุ่งนาบ้านเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปดูไกลถึงต่างแดน ที่นี่บ้านเรา
There we go. Now we here we are. Good boy. Good boy. Come on, boy. Come on. Is the girl come back yet? กลับมาถึงโคกหนองนาเรานะคะ หลังจากไปเอากล้วยจากพี่สาวนะคะ พี่สาว ให้ไปเอากล้วยหอม แล้วก็เอาไปให้คุณยายที่วัดนะคะ วันนี้วันพระ เขาตักบาตรกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่า ส่งตัวแทนไปนะคะ คุณยายชอบไปวัด เราก็เป็น เสบียงอาหารนะคะ ให้คุณยาย ดูค่ะ หมอกหนามากๆเลยนะคะ ยิ่งอากาศแห้งหมอกก็ลงเยอะนะคะปีนี้ เมื่อวานก็มาขุดมันนะคะ มัน5 นาที ดู ข้างนอกนี่แบบว่าหมอกหนามากๆเลยนะคะ ว้าว ดูค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเปิดสปริงเกอร์ วางตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้แบบแห้งมาก เมื่อวานนี้เปิดไปประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราก็จะ เนี่ยค่ะสปริงเกอร์ของเรา ก็จะใส่ ลงไปใน นี่นะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็ แบบ ระบบน้ำของเรานะคะทำแบบนี้มา3 ปีกว่าแล้วนะคะ เราก็ขยันย้ายหน่อยนะคะถ้าทำแบบนี้ แล้วก็วางตรงนี้ แล้วทีนี้ เขาก็จะกระจายความชื้นนะคะ เปิดตรง ที่ละประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้จะพาน้องแลนโดไปเอ็กซเรย์นะคะเพราะว่าขายังเจ็บอยู่ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะก็จะมาตัดสางใบอ้อยตรงนี้ แล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะดูค่ะต้นกล้วยต้นนี้กำลัง แทงใบออกมานะคะ เนี่ยถ้าเรา ปุ๋ยคอกแล้วก็รดน้ำนะคะ อันนี้เขาก็จะงามมากๆเลยนะคะ ดูไผ่ค่ะ ไผ่กับยางนานี่ก็แข่งกันเลยนะคะ โอ้โห หมอกดูค่ะ หมอกหนามากๆเลยนะคะ โอ้สวยงามมากๆเลยนะคะ สวรรค์บ้านนาจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ ก็รีบๆนะคะเพราะความสุข ความ ยั่งยืนมันอยู่ตรงนี้นะคะ เรามีกินมีใช้ นี่ค่ะ เราจะพาเดินตามคลอง เลข8นะคะตามสระเลข8ของเรา นี่ค่ะ ตรงนั้นก็ เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะคะตรงนี้ ทั้ง ยางนาต้นไผ่พยุงกฐินเทพาตะเคียนทอง ต้นแดงนะคะ แบบ เราผสมปลูก ผสมผสานจริงๆนะคะ ดูทรงกฐินเทพานะคะเขาสวยงามจริงๆนะคะ ต้านลมต้านแดดได้ดีมากๆเลย น้ำลดนะคะหญ้าก็ เริ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบไม้ร่วงลงมาเป็นหน้าดินแล้วนะคะ ดูใบกระถินเทพานะคะ ปุ๋ยชั้นดีนะคะ เราก็มากวาดไปทำ กองปุ๋ยหมักนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู คือโซนนั้นเราจะปลูก ผักนะคะเราก็ต้องวางกองปุ๋ยหมักเราจะไม่แบบขุดนะคะเพราะว่าเป็นดินก้นสระ แล้วก็ ห่มฟางแล้วก็วางกองปุ๋ยหมักเป็นชั้นๆนะคะ กล้วยแล้วก็มีนะคะ โอ้เดี๋ยวต้องเอาปลีไปทำ อาหารแล้วนะคะนะเริ่มจะแบบว่าหมด ออกลูกหมดแล้วนะคะ เช้าก็เดินชมสวนแล้วก็รดน้ำต้นไม้บ้างเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ใช้สปริงเกอร์แล้วก็จะวางเป็นโซนไปนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นผักสวนครัวนะคะ ดู ปุยฝ้ายของเรานะคะสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวหลานก็จะมาทำเป็นผ้าฝ้ายนะคะเขาจะไปปั่นเม็ดออกแล้วเขาก็จะแบบ ปั่นเป็นเส้นได้นะคะ นี้โซนผักสวนครัวของเรานะคะ นี่ค่ะก็ลงเคลลงคะน้าอะไรไปสารพัดนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือพริก ใบกะเพรานะคะมะเขือเทศ นี่ค่ะเม็ดข้าวร่วงเองนะคะก็ดกมากๆเลยดูค่ะ อันนี้ก็กินไปหลายชุดมากเลยนะคะ อันนี้ก็มีเคลไดโนเสาร์เคล ใบหยิกนะคะลงไปได้ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็มีหอมแดงมีกระเทียมนะคะ เดี๋ยวก็จะมาปลูกเพิ่มนะคะปลูกทยอยปลูกไปเรื่อยๆ Hello darling โอ้โหไม่ใช่แปลงผักของฉันนะ Come on boy come on come on โอเค Come on darling come on not in my vegetable bed come on เดี๋ยวต้องพาน้องออกมาทางนี้นะคะเพราะว่า น้องแลนโดนี่แบบ เหยียบผักของมามี นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นไม้ผลนะคะก็เป็นมะเขือข้างๆ แล้วก็ทำแบบอันนั้นก็เป็นถัง ที่ใส่พวกเศษอาหารนะคะเราก็ทำเป็นกองปุ๋ยหมักอันนี้ก็เป็น ทุเรียนนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม กล้วยหอมของเรานะคะออกหน่อเยอะมากเลยประมาณ 6-7 หน่อแล้วนะคะนั่น นี่ค่ะ มีฝรั่งมี ต้นแพรนะคะ ปลูกแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะวันนี้กำลังแทงยอดนะคะอันนี้เป็นต้นแพร เขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยจำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ แบบผสมผสานจริงๆนะคะ นี่ โซนผักต่างๆของเรานะคะเคลไดโนเสาร์นะคะ อันนี้ก็มี หนอนผีเสื้อนะคะมากินใบ แล้วก็แบ่งปันกันไปนะคะ นี่เป็นชาร์ต เคลไดโนเสาร์ เคล ใบหยิกนะคะสวยงามมากๆเลยอันนี้ลงไว้เยอะนะคะ เพราะว่าใบเขาสวยมากๆเลย นะคะก็โซนเราก็วางกองปุ๋ยหมักอย่างนี้นะคะ ผลผลิตก็ดีมากๆนะคะโซนนี้จะวางกองปุ๋ยหมัก ดินก็เลยแบบดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู แปลงปุ๋ยหมักของเรานะคะ You okay baby ไม่แซนิเกอร์ โอ้ดู หมอกหนามากนะคะ อันนี้แฟนก็เพาะ ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็ อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะ เขาเพาะเดี๋ยวก็จะย้ายใส่กระถางใหญ่นะคะ โอ้ดู มิ้นท์มาจากอังกฤษนะคะกำลังงามเลยดูค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ของเรานะคะ แล้วก็พริก หยวก นี่แฟนเขาจะทำแบบ พิถีพิถันของเขานะคะ มาดู กองปุ๋ยหมักของเรานะคะอันนี้เราจะไม่ขุดนะคะเราจะวางกองปุ๋ยหมักแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็จะหุ้มฟางนะคะ นี่ค่ะก็ประมาณ จะหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ระหว่างรอเราก็จะปลูกผัก ข้างๆนะคะข้างๆกองปุ๋ยหมัก พอรากเขาเดินเขาก็จะได้ อาหารพอดีนะคะ นี่ค่ะการที่แบบว่าเรา ไม่ต้องขุดนะคะเพราะเป็นดินก้นสระดินเหนียวมาก โอเคนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่อยากกลับบ้านมาทำโคกหนองนา วันนี้ก็สวัสดีค่ะ